โอเคใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับลองเปิดใจดูเกมนี้ดูเพราะเกมนี้มันน่ากลัวพอสมควรแล้วก็มีความหวาดเสียวมากพอตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหวาดเสียวแค่ไหน Let's go ตอกบัตรดีมากสวัสดีครับเสียหายทุกคนนะครับขอโทษทีนะฮะวันนี้ก็มาเล่นเกม Little Nightmare ครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันกูลืมไปแล้ว อาจจะคลับคล้ายคลับคา ช่วงต้นๆเนี่ยลืมไปเลยแต่ช่วงปลายๆเนี่ยรู้ ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย star นะครับนินนินชาเต่าเออกูลืมเปิดซีริ ไม่เป็นไร ขอบคุณยี่สิบ star thank you very much ครับสวัสดีค่ะ ประตูที่มีตาประตูมีหู ประตูมีตา ประตูมีกร ประตูมีดอ ประตูคือดออ่าออกมาแล้วครับ ตัวเอกของเราครับ เบลิเฟอร์ แล้วบรรยากาศดูมากูแป๊บหนึ่งนะ กูขออนุญาตแป๊บ ผมต้องเปิดอ่าไอ้เจ้านี่ก่อน เพราะว่าไม่งั้น พวกเราพี่จะไม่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 รู้ว่า เอ่อ จะมีใครส่งสตรงสตาร์อะไรมาไหมอะไรเงี้ย นะครับอ่ะพี่ต้องเปิดไอ้นี่ก่อน แป๊บนึงโทษที พร้อมแล้วใช่หรือไม่ พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ เล่นไงวะ มันจับเป็นไงนะ กดกด กระโดดอ๋อโอเค กดชิปวิ่งใช่ไหม สไลด์อ่ะ มันมีสไลด์ด้วยไม่ใช่เหรอสไลด์ไงวะ อ๋อชิปวิ่งสไลด์อ๋อ โอเคโอเค โอ้โห นี่มันเล่นยากอะเนี่ย ใช้จอยเล่นน่าจะน่าจะสะดวกกว่าแต่ที่นี่ยากเอ้ย ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ดูดิ ซากศพ เกมน่ารักเกมน่ารัก แมงวันตอมหึง ไป เราทำได้ โดดเออสวยงาม บรรยากาศน่าเล่นมากเอ้ย มันจับไงนะกด control หรือเปล่า กดดูดิ ขอจับ ขอสัมผัส กูกูอ๋อกดคลิกอ่าโอเคโอเคโอเค โอเคอ้าวมันคลิกได้ก็โอเคเลย
เสียใจหนูทำงานอะน้า
ไม่ต้องกลัวดูย้อนหลังได้เดินไป ใต้รากไม้ ก้มไปเรื่อยๆโอ้โหเล่นคีย์บอร์ดแม่งเล่นยากกว่าจอยเยอะเลย โอ้รองเท้าใคร กูไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูหยิบได้วู้ ใครเขามานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ขว้างไงเอ่ย อยากขว้าง ไม่วาง กูจะขว้างเลย ขว้างอ๋อกด spacebar โอ้โหแม่งกดยากซะอีก แม่งเอ้ยอ่ะ ฮือฮือฮือ ไปครับท่านผู้ชม เปรียบดังพี่เป็นแค่ขอนไม้นี่กระโดดลงไปได้ไหมเนี่ยโดดนะเอ้ย เออไม่เจ็บปวดไม่เจ็บปวดไม่เจ็บปวด โอ้โหอยากใช้จอยขึ้นมาทันทีเลยว่ะแม่ง ไม่ต้องใช้จอยก็ได้ ฮะ มันมีกับดักงั้นเลย อะไรวะเนี่ย กูว่ากูเดินไปมันโชะแน่เลยโดดข้ามแล้วกันอ้า โอ้ย เฮียโอ้ขอบคุณมากครับผม
ไม้เอกวัสดีครับพี่เบ
รณชัยเออ อ่าข้างในมันอันตรายเข้าใจไหม ดันไป โอเค แล้วก็จับแล้วก็ลาก เรื่องเยอะเหลือเกินเว้ย อ่ะ ได้อยู่ โดด แม่งโดดยากซะอีก โอ้โหกูนึกสภาพกูได้เลย นึกส <laughs> คือพอไม่ได้ใช้จอยนี่คือเฮี้ยเลยนึกสภาพกูโดนจับโดนอะไรได้เลยโอเคโอเคโอเคมันมันหลายปุ่มมาก เดี๋ยวก็ชิน ลาลาลามุดเข้าไปแล้วครับ นี่คือในถ้ำ จ้าเอ๋มีใครอยู่ไหมปลื้ม โอ้ลีชิต อา อา อาอาโอ้ชิต ขอโทษ กูลืมไปว่าตรงนี้มันมีไม้ลง เอากูซะแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ ใครผูกคอตาย ขึ้นไปดูดิ บรรยากาศแม่งน่ากลัวมาก น่ากลัว แต่กูก็ไม่ลดละเพราะเราคือเบลิเฟอร์ครับผมเบลิเฟอร์มาแล้วจับ เอา ไม่แกลบละไม่แกลบ พี่ว่าพี่น่าจะปีนอันนี้ได้กูขอ อีกทีหนึ่ง อึ๊บ what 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 คือกูเกาะไม่ได้เหรอพี่ต้องเกาะได้ดิ ขออีกที <laughs> ไม่เชื่อ เอ๊ะ ทำไมมันเกาะไม่ได้นะมันควรที่จะเกาะได้สิเอาใหม่เอาใหม่ กูวิ่ง โอเคช่างมันออกเลยเอาไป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 ไม่เกาะก็ไปเกาะไว้ เกาะไม่ได้ก็คือเกาะไม่ได้ อ้าวแล้วไงต้องปีนขึ้นข้างบนจริงๆ โอเคโอเคโอเค แล้วไปไงวะ น่าจะต้อง เกาะขอนไม้ไปหรือ something wrong Holy sh คือ คือ คือมัน เป็นเกาะยากคือไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมุมกล้องมันไม่ได้เนี่ย โอ้ ไม่ได้ Fuck กูไปขึ้นทางอื่นได้ไหม มันควรจะมีทางอื่นสิ ไม่มีเหรอ หรือทางอื่นวะ มันอาจจะมีทางอื่นก็เป็นได้ ไม่มีทางอื่น เชือกอันเดียว กูยังจับไม่ได้ และอีไหน อ่ะ กูก็ต้องทำจนกว่าจะได้แล้วกัน <laughs> สิ่งที่ยากที่สุดของเกมนี้คือการ จับเชือกอันนี้แหละครับ มุมไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะเอาใหม่ ค่อยๆ อ่ะ กูได้ละ What มึกมึก อาจจะต้องเป็นมุมนี้ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ อาจจะเป็นมุมนี้ ตรงนี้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  เอานะ ต้องขยับออกมาอีก ไม่ใช่ไม่ใช่มุมนั้นไม่ใช่มุมนั้น แถวแถวนี้แถวแถวนี้เมื่อกี้ยืนตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้ตรงมุมนี้ เออกูไม่ใช้เชือกก็ได้ แม่ง อะไรอีกเนี่ย เอามันลงไป อย่าล่วง โอเค thank you เราเดินทางกันต่อ เชือกอันเดียวไม่สามารถทำให้เรานั้น หยุดเดินทางได้ท่านผู้ชม โอ้ my god <laughs> กูจะรอดไปเนี่ยเชือกอันเดียวกูยังจับไม่ได้เลยแล้วเฮี้ยนี่คือเฮี้ยเลยเนี่ย โอ้ แม่เจ้าเอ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 าใหม่ใหม่ โดดแล้วเว้ย โอเค <laughs> What What? โอ้ มันต้องไปเอาของอะไรหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่ ค่อยๆลงก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆลงอ๋อทางนี้ โอ้โห
ไลฟ์อย่าหายอีกนะขี้เกียจไล่หา
อ่า เฮีย
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เออไม่ไม่หายแน่นอนครับปีนขึ้นไปครับท่านผู้ชมผมต้องใช้เมาส์และคีย์บอร์ดแล้วเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งเต็มไปหมดเลยโอเค ไม่ต้องกลัวกูไปได้อยู่ วิ่งไปบรรยากาศอึมครึมมาก บรรยากาศเหมือนกำลังจะเสียตัว มีรองเท้าเฮ้ย fuck โอเค อีการมากินอะไรอะไรแถวนี้วะ เอ๊ะ นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่รู้นะเอ้ยปีนได้ ปีนดิรออะไร ปีน เอ่อ ปีน เอามันจับเชือกไม่ได้เหรอ โอ้ my god เล่นยากเล่นเย็น จับเชือกไม่ได้เหรอ ปีนไม่ได้เป็นฉาก ลงไปมีอะไรปะวะ มีกับดักวะ กูตายแล้ว อย่าโดนเลยนะ อย่าโดนเชียว อย่าโดนเชียว ค่อยๆค่อยๆดึบ ดึบดึบอย่าโดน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 เชียว อย่าโดนเชียว ไม่มีอ่า เว้ยเจอไม้ เอามาใช้ได้ไหมเนี่ย อย่าโดนเชียวจับไว้สิ หวดยังไงวะ นี่เหรอ โอ้ my god สบายกูไปแล้ว อุ้ย เอาแล้วไง อย่าโดนเชียว โอเค ค่อยๆค่อยๆมีไหมเนี่ยโอ้ ค่อยๆค่อยๆตี ข้างหน้าแน่เลยกูว่าข้างหน้ามี เออ นั่นแน่ โอ้ my god เอาใหม่ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีใช่ไหม มีปะวะ ไม่มี ไม่มี อู้โอ้โอ้ ว้าว ว้าว โอเค อุ้ย โยนแน่เลย กูว่ามันต้องมี อืม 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 มีอีกไหม โยนไปก่อน โอ้ my god เยอะจังวะ มีอีกไหมตัวนี้ โอ้ มีทุกอัน ทุกหย่อมหญ้าเลยดีกว่า มีไหมตรงนี้ โยนให้หมดอะผมไม่อยากตาย ไม่มีละหมด เกลี้ยง เฮ้ย มึงหยัด โอ้ย my god เอาอีกแล้วท่ายาก อย่าล่วง โอ้ยไม่จับละไอ้เหี้ย จับ โอ้เลย อ๋อ มัน อ๋อ มันใช้เมาส์ในการแกร็บในการจับ อ๋อ อุ้ยเหี้ยโอ้ย เกือบโดด เอ้ย ลืมโดด โอ้ แล้วแล้วก็มาทุ่งหญ้าอันแสนหอมหวาน อ้าว บ้านใครวะเนี่ย บรรยากาศอึมครึม เหมือนเป็นบ้านนายพราน กูต้องเข้าไปแล้วล่ะ ถ้าไม่เข้าไปกูก็ดำเนินเรื่องไม่ได้ ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไร แต่ที่เรารู้เพราะข้างในมันอันตราย โดด จับ ใช้เมาส์ อ๋อ ใช้เมาส์ เฮ้ย ผิดทาง โทษที อู้เสียงดังเลย โทษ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  ไป แกร็บไป เรื่อยๆ อืม เหมือนมีคนอยู่ ตับไตไส้พุงยังอยู่เลย โอ้ ฉันขอกินได้ไหมเนี่ย ดันไม่ได้ ขอกินก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร โอ้ เอาขวดไปด้วย กระป๋องโยนทิ้ง นี่ไง มาบ้านคนอื่นเสือกทำเสียงดังอีก เอ๊ะ ใครเล่นเครื่องเล่นให้เราดู เอ้ย ให้เราฟังวะ อันนี้ไปไม่ได้